น่านฟ้าเขมรอยู่ภายใต้กำมือของไทย ทุกสนามบิน ทุกเส้นทางบิน 100% กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ เมื่อน่านฟ้ากัมพูชาอยู่ภายใต้กำมือของบริษัทไทย ได้สัมปทาน 49 ปี ทุกสนามบินทุกเส้นทางบิน 100% การบริหารการจราจรบนท้องฟ้าเจ้าแรกเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง หลังจากที่สนามบินนานาชาติเสียมเรียบแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเสร็จ โดยเป็นการลงทุนของบริษัทจีน และได้เปิดบริการแบบ soft opening ไปแล้วเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา แต่หลายคนยังไม่ทราบว่าทั้งสนามบินเสียมเรียบ และสนามบินทั้งหมดในกัมพูชา บริษัทจากประเทศไทยได้สิทธิ์ในการเข้าไปบริหารจัดการทั้งระบบการควบคุมและการเดินอากาศแบบ 100% ซึ่งเอกชนที่เข้าไปดำเนินงานคือ บริษัทสามารถ Aviation Solution จำกัด หรือ SAV และเป็นผู้ถือหุ้น 100% ของบริษัท Cambodia Air Traffic Service จำกัด CATS ผู้ให้บริการเพียงรายเดียวที่ได้สิทธิ์ในการบริหารการจัดการจราจรทางอากาศ ครอบคลุมทุกเส้นทางการบินทั้งหมดของน่านฟ้ากัมพูชา โดยได้รับสัมปทานจากรัฐบาลกัมพูชา ระยะเวลารวม 50 ปี ตั้งแต่ปี 2545 ถึง 2594 เนื่องจากกัมพูชาไม่มีหน่วยงานหรือความสามารถในด้านนี้ และบริษัทได้เห็นการเติบโตของกัมพูชาในอดีต จึงได้เข้าไปลงทุนเป็นเจ้าแรก และเจ้าเดียวแบบไร้คู่แข่ง ซึ่งในปัจจุบันกัมพูชามีสนามบินเพียง 6 แห่ง ได้แก่สนามบินนานาชาติพนมเปญ สนามบินนานาชาติเสียมเรียบ สนามบินนานาชาติสีหนุวิลล์ สนามบินพะตะบอง สนามบินเกาะกง และสนามบินสตึงเตรง และมีบางคนนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ และได้บอกว่าประเทศจีนควบคุมภาคพื้นดินของกัมพูชา ส่วนท่าเรือถูกควบคุมโดยสิงคโปร์ และประเทศไทยเข้าควบคุมน่านฟ้า โดยประเด็นนี้นะครับได้มีผู้คนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ตึกถนนอสังหาริมทรัพย์เป็นของจีน ท่าเรือขนส่งเป็นของสิงคโปร์ การพาณิชย์และสินค้าอุปโภคเป็นของไทย แล้วเขมรจะเหลืออะไรอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดีแล้วที่ ATC ของประเทศไทยเป็นหนึ่งในหัวแถวของโลก จัดการจราจรทางอากาศมามากมายขนาดไหนแล้ว อย่างน้อยก็ไม่ค่อยห่วง เพราะถ้าเป็นบริษัทไทย เรื่องเทคโนโลยีจัดเต็มแน่นอน ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า จีนคุมพื้นดิน ไทยคุมน่านฟ้า ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า แค่บินผ่านก็พอ ไม่ต้องลงเที่ยว ถือว่าสนับสนุนคนไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ค่าธรรมเนียมสนามบินเป็นของจีน ค่าผ่านน่านฟ้าเป็นของไทย แล้วจะเหลืออะไรให้กับเขมรบ้าง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ยังขาดการบริการเรื่องคมนาคมการเดินทางจากสนามบินเข้าตัวเมือง และจากตัวเมืองมาสนามบิน ทำ shuttle bus โดยเฉพาะก็น่าจะมีรายได้ส่วนหนึ่งเพิ่มด้วย เห็นว่าแถวนั้นแท็กซี่โกงราคามาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ผู้นำเขมรขายประเทศไปหมดแล้ว รู้ตัวบ้างหรือยังว่าเป็นเมืองขึ้นของอาเซียน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่น่าสงสาร ไม่พัฒนาตัวเอง หลงอยู่แต่กับความยิ่งใหญ่ในอดีตก็จะเป็นแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เคมไทยจนโดนไทยกลืนกินวัฒนธรรมแบบไม่รู้ตัว ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทย คนไทยและบริษัทที่เข้าไปทำ หวังว่าอีกไม่นานเมื่อเขมรมีการพัฒนาในหลายด้านทำให้พวกเขามีที่ยืนได้ด้วยกำลังความสามารถของตัวเอง มีการพัฒนาที่ดีขึ้น พวกเขาจะได้เลิกน้อยเนื้อต่ำใจสักที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นอกจากแรงงานก่อสร้างแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า และทุกสนามบินในเขมรโดนต่างชาติยึดสัมปทาน 50 ปี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รัฐบาลคอมมิวนิสต์กึ่งเผด็จการ คิดว่าจะปล่อยข่าวให้ประชาชนเขมรทราบไหมล่ะ ว่าใครครองอะไรบ้าง ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า มิน่าตอนเปิดสนามบินถึงรำกองยาวของประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รอสักพักเขมรจะใช้เงินบาทแล้ว ชายแดนติดกับไทยก็ใช้กันหมดแล้ว เมืองขึ้นของไทยจีนแบ่งกันคนละครึ่ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เข้าใจเขมรนะว่าเขมรอยากตามนานาชาติให้ทัน จนต้องยอมแม้กระทั่งจีนมาสัมปทานทุกอย่างเพื่อความเจริญ แต่บุคลากรและประชาชนในเขมรล้าหลังยิ่งประชาชนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า เจ้าของประเทศรู้ยังข่าวนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พี่จีนเป็นคนมาก่อสร้างสนามบินให้ ส่วนพี่ไทยเป็นเถ้าแก่นั่งเก็บตังค่าใช้สนามบิน สรุปน้องเขมรได้อะไรจากสิ่งนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เดี๋ยวไทยก็เข้าไปยึดธุรกิจปัจจัยสี่เขมรต่อ เรื่องกิน ยา ห้าง ร้านอาหาร แบบที่ไทยทำกับเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เคมโบเดียอวยว่าสนามบินล้ำกว่าประเทศไทย แต่ไทยคุมน่านฟ้า ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ประเทศนี้มีอะไรเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนเขมรภูมิใจกับสนามบินใหม่มาก แต่คนไทยภูมิใจมากกว่า เพราะควบคุมและเก็บกินผลประโยชน์ระยะยาวนั่นเอง และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับกล่าวว่า นายทุนพวกเขาก็หากินไปทั่วโลกนั่นแหละ ยิ่งที่ไหนผู้นำประเทศขายประเทศกิน พวกเขาก็ยิ่งชอบ นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า จีนเป็นคนก่อสร้างสนามบินให้ ส่วนไทยดูแลน่านฟ้าของกัมพูชา แล้วกัมพูชาจะได้อะไรกับสิ่งนี้บ้าง และยังบอกอีกว่ารัฐบาลของกัมพูชาปิดข่าวเรื่องนี้ ไม่ให้คนในประเทศได้รับรู้ และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ